วันนี้เราจะมาทำเผ่ามิ้ง v สอง กันนะคะหนึ่งให้คุยกับคนนี้ก่อนนะคะ อ่า หลังจากนั้นเขาจะให้เราไป เก็บดอกไม้ทั้งหมด สามดอกครับ คือดอกสีแดง ดอกสีเหลือง และดอกสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวผมตัดไว้ตอนเจอก่อนนะครับ ตอนนี้เราเจอดอกไม้สีแดงตรงนี้นะครับอ่า เก็บไปก่อนเลยครับดอกแรก เรียบร้อยครับ เดี๋ยวต่อยต่อต่อที่สองเนี่ย ตอนนี้เราได้มาเลยนะครับ ดอกไม้ดอกที่สามครับ ดอกไม้สีเหลือง อ่า เดี๋ยวไป ตามหาดอกไม้สีสุดท้ายสีน้ำเงินอ่ะ อ่า เดี๋ยวผมตัดไปตอนเจอเลยแล้วกันนะ ตอนนี้เราก็ได้ดอกไม้สีสุดท้ายมาเลยนะ สีฟ้า อ่า เดี๋ยวผมตัดไปตอนส่ง quest เลยแล้วกันนะ ที่ส่ง quest นะ อ่า ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ ให้คุยกับคนนี้เลยนะ หลังจากนั้นเขาจะให้เราจ่ายเงินอยู่ห้าแสนเบลี เผ่ามิ้ง v สองมาแล้วกัน มันจะเพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้น อ่าสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับ บาย